ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีเหรียญของหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับ หรือว่า พระครูอุดมวรเวทนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญหล่อเขาเรียกว่าหล่อโบราณนะครับ จะมีการสร้างด้วยกันอยู่2พิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์รูปหล่อ แล้วก็เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับได้เหรียญหล่อโบราณมาให้ชมนะครับ เขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ย มีส่วนผสมของทองคำนะครับ เป็นจำนวนถึง 20 บาทนะครับ ผู้สร้างเนี่ยเขาถอดทองคำทำสร้างไปถึง 20 บาท แต่วันนี้นะครับมีวิธีการสังเกต เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะใช้ดู พระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ว่าจะดูอย่างไรถึง เราที่จะพอพิจารณาได้ในเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจับมาดูแล้วเราดูวันหน้าก่อนนะครับ วันหน้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้โลหะโบราณนะครับผสมทำไป เราดูกระแสของโลหะนะครับ จะไม่ออกเหมือนทองเหลืองราคาถูกนะครับเขาจะออกแบบทองเหลืองที่มีเกรดมียี่ห้อขึ้นมานะครับ เพราะว่า ผสมมวลสารอย่างดีนะครับ บางองค์เนี่ยออกเป็นโลหะ นวะพลายเงินพลายทองกระแสทองก็มีนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย นอกเหนือจากเนื้อแล้วเนี่ย เราจะมีจุดสังเกตใดนะครับ ที่เราจะพิจารณา ดูแท้ดูเก๊นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีเก๊นะครับผม ส่วนมากนี่นะครับ ในหลักการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ เมื่อเราจับเหรียญมาแล้วนะครับ ให้เราส่องกล้องไปทาง ด้านขวานะครับ ด้านขวา ขวามือเรานะครับ เลยใบหูหลวงปู่นะครับ มันจะเหมือนมีรอยจิกนะครับ รอยจิกลงไป ที่เหรียญนะครับ ด้านเหรียญนี่นะครับ ให้เราส่องดูนะครับนี่ ให้ทุกท่านดูตรงนี้นะครับนี่ดูช่วงนี้นะครับนี่ ช่วงนี้นะครับ ช่วงลูกศรผมนี่นะครับ พอเราลงกล้องไป ปุ๊บ นี่นะครับ มันจะเหมือนมีรอยจิกลงไปที่เหรียญนะครับนี่ รอยจิกเบาๆนะครับนี่ที่ขอบด้านบนเหรียญ ทางขวามือเรานะครับ ถ้ามีรอยแบบนี้นะครับ เป็นพระแท้ทันทีนะครับ เพราะว่าของเก๊มันถอดรอยจิกตรงนี้ไม่ติดนะครับนี่ ให้เราดูรอยจิกตรงนี้ให้ดีนะครับ ถ้ามีรอยจิกตรงด้านบนขวามือตรงนี้คือแท้นะครับนี่มันจะจิกเข้าไปในพื้นเหรียญเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูการหล่อนะครับดู ตัวหนังสือดูใบหน้าของหลวงปู่ดูยันดูอักขระนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นการที่เขาปั๊มที่เขาหล่อพิมพ์ครั้งแรกหุ่นเทียนนะครับ มันจะมีความคมชัดสูงกว่า ที่เขานำมาถอดครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับความคมชัดมันจะต่างกันตรงนี้นะครับ ให้เราพิจารณาตรงนี้นะครับ ถ้าหยิบมาแล้วนี่เห็นรอยจิกตรงนี้คือ เปอร์เซ็นต์แท้เลยนะครับผม ก็จะดูลักษณะแบบนี้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เจียม ก็ถือว่าเป็นท่านก็เป็นเกจิ อันดับต้นๆนะครับของจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่เจียมอติสโยนะครับถือว่าท่านก็มี วิชาอาคม ใน ว่าท่านอยู่ติด เขต กัมพูชานะครับท่านก็ มีวิชาอาคมแล้วก็ใน ทหารข้าราชการตำรวจก็ให้ความไว้วางใจ เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมนะครับผมวันนี้ก็ถือว่า ได้นำมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมรุ่นนี้เขาเรียกว่า รุ่น ตั้งมูลนิธิหลวงปู่เจียมนะครับ จัดสร้างในปี 2543 นะครับก็ถือว่า 20 กว่าปีผ่านมาแล้วนะครับ ถือว่าโลหะก็ต้องมีความตึงมีการทำปฏิกิริยาของโลหะนะครับตามสภาพ ระยะเวลานะครับบางองค์ก็ดำนะโลหะกลับดำบางองค์ก็เป็นประกายเงินประกายทองหรือบางองค์ก็ มีสนิมตะกันเขียวแบบนี้ขึ้นนะครับก็ถือว่า เป็นธรรมชาติในการพิจารณานะครับ แต่อย่างไรเราต้องดูความคมชัดนะครับ ความคมชัดการหล่อที่สมบูรณ์ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนี่นะครับจะลึกนะครับถ้าเป็นพระแท้จะลึกนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่เขาทำลอกเลียนแบบมาเนี่ยจะตื้นนะครับ จะตื้นแล้วก็โลหะนี่ก็จะไม่ค่อยจะสวยเหมือนต้นฉบับนะครับถือว่าวันนี้ก็ถือว่านำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ